เมลวิน ลอเรนเซนเตรียมเซ็นสัญญากับกิเลนผยองถาวรติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ครับ เอาลงกล่าวสวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะฮะสวัสดีสุดาอีกเช่นเคยต้อนรับเข้าสู่โฟรีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งมีการรายงานข่าวมาแล้วซึ่งช่วงนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายการย้ายไปย้ายมาหรือว่าใครจะไปใครจะอยู่เนี่ย เยอะแล้ว นิดนึงนะครับแต่ว่าของเมืองทองเรามันก็ยังไม่มีอะไรยืนยันสักเท่าไหร่เพราะว่ามันยังเหลือโปรแกรมในฟุตบอลถ้วยนะฮะ ซึ่งก็ต้องรอให้จบอีกทีหนึ่งก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปเลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยมีอัปเดตนะครับเป็นเรียกว่าเป็นข่าวดีแล้วกันก็เลย คือพอเป็นข่าวดีเนี่ยมันก็สามารถพูดกันได้แล้วแต่ว่าแบบขายนักเตะที่จะข่าวนักเตะที่จะออกนะมันก็ต้องรอให้จบก่อนเพื่อจะได้แบบ แฟนบอลจะได้นักเตะคนอื่นจะได้โฟกัสในการแข่งขันแมตช์ที่จะถึงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าพอเป็นข่าวดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับวันนี้เราก็จะไม่ได้พูดถึงใครครับ ก็คือพี่เมลวินแกนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ผลงานดีมากๆในการมาในฤดูกาล นี้ในเลกที่2นะครับต่อจากฟาบริโซ บราวน์นะซึ่งทำผลงานไว้น่าหงุดหงิดนะครับ แต่ลอเรนเซนอ่ะเข้ามาแล้วจูนกับเพื่อนได้ง่ายนะครับดูเข้ากับโรบลักพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งจากคิดไซโค้งนะครับก็มีการรายงานจากพี่เจลราปัดนะครับว่าเมลวินลอเรนเซนเนี่ยนะครับอยากค้าแข่งกับเมืองทองต่อนะก็เนื่องจากอาจจะมีโรบักเป็นเพื่อนซีนะฮะเป็นน้องรักนะครับ ซึ่งเมลวินจะหมดสัญญากับ BG ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เมืองทองก็ใช้เมลวินในฐานะยืมตัวอยู่นะครับส่งมาให้ใช้นะฮะแล้วกลายเป็นดีนะครับแต่ทีเนี้ยก็ทาง BG เนี่ยไม่ต่อสัญญานะครับตามรายงานเนาะไม่น่าจะต่อสัญญาเมืองทองก็เลยเตรียมจะเซ็นนะครับซึ่งเมลวินแกก็มีความสุขในการอยู่กับเมืองทองเรานะครับเพราะว่าได้ลงสนามต่อเนื่องด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเราได้แชมป์ AFC เอ้ยไม่ใช่อะไรนะช้าง FA นะครับเราก็จะได้ไป UCL รอบคัดเลือกด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เมลวินเนี่ยอยากอยู่ต่อเนาะซึ่งแกก็น่าจะชอบนะฮะที่จะได้เล่น ACL ซึ่งมันน่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะ BG เนี่ยไม่น่าจะได้ไปนะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับเพราะว่ามันเอาทีมน้อยเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการคุยกันระหว่างเมลวินกับสโมสรเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีความคืบหน้าเนาะนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวก็จะมีการประกาศมาเร็วๆนี้แหละนะครับซึ่งก็น่าจะเป็น ข่าวดีสำหรับพวกเรานะครับได้ชื่นใจสำหรับเมลวินเพราะว่าเล่นดีจริงๆนะครับแล้วก็ยกระดับทีมเนาะความเร็วความแข็งแกร่งเอ่ยนะครับก็ต้องยกให้แกแหละนะครับเล่นดีนะครับเล่นดี ก็ติดตามต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆแหละนะสำหรับหลายๆคนนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับไลค์แชร์ Subscribe อัปเดตกันสั้นๆครับติดตามในคลิปหน้าสวัสดีครับ